สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหลิวแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะน่าสนใจมาก topic นี้โคโรนาไวรัสสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้ไหมคะ
อาจารย์ขอตั้งชื่อคลิปนี้ให้ตื่นเต้นกันหน่อยนะคะ ว่าช็อกพบซากไวรัสฝังอยู่ในจีโนมมนุษย์ ซากไวรัสนี่คือไวรัสที่ก่อโควิด สิบเก้า คือไวรัสซาร์คอฟทู โควิดสิบ
ซากคือ
ซากก็คือสารพันธุกรรมคือ ดี เอ็น เอ ของมันค่ะ แต่ว่า ดี เอ็น เอ ของไวรัสเราเรียกว่า ซี ดี เอ็น เอ เราพบ ซี ดี เอ็น เอ ของ ซาร์คอฟทู ที่ก่อโควิด สิบเก้า เนี่ยฝังอยู่ในจีโนมมนุษย์ อยากจะพูดให้น่าตื่นเต้นตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องเรื่องจริงนะคะแลบระดับโลก เอ็ม ไอ ที กับ Lund University เนี่ยเขาพบซากไวรัสตัวนี้ได้จากการทดลองในเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยง แต่ว่าแลบในประเทศไทยเนี่ยคือ Femto Lab เนี่ยเราพบการฝังตัวของไวรัสนี้ในมนุษย์ตัวเป็นๆที่เราตรวจ เดี๋ยวดู Data เรา
แล้วมนุษย์เพาะเลี้ยงคืออะไรคะ
คือเขาเอาเซลล์ของมนุษย์มาแล้วก็มาเลี้ยงในจานทดลองอะค่ะ แล้วก็ใส่ไวรัสลงไป
อืม
เอาเซลล์อันนี้มาสกัดเอา ดี เอ็น เอ ออกมา แล้วพบว่าไอไวรัสตัวนี้มันแทรกอยู่ในจีโนมของเซลล์มนุษย์อันนี้ อยู่ในดีเอ็นเอของมนุษย์
ของมนุษย์เลย
แล้วก็พบว่ามีไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ซี ดี เอ็น เอ ของมันอยู่ในจีโนมของมนุษย์อะค่ะ พอแทรกอย่างเงี้ยแปลว่าอะไร
อืม
ทำไม
กลายพันธุ์
เออกลายพันธุ์แล้วมันทำไมกัน ก็ซ้อนซ้อนกันอ่า
อืมซ้อนกัน ซ้อนกันแล้วก็ป่วย
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะแปลให้ให้ให้ดี
ก็จะทำให้เกิด
เอ็น เอมันกลายพันธุ์ เพราะนั่นจะทำให้เกิดโรคอะไร
มะเร็ง
มะเร็ง ถูกไหม เพราะว่ามันคือ somatic mutation ทำให้เกิดโรคมะเร็ง ทีนี้เราพบโดยบังเอิญ แต่เราพบในมนุษย์ตัวเป็นๆที่เขามาตรวจกับเรา เขาส่งน้ำลายมาตรวจกับเรา เราขอพูดสักหน่อยว่าเราเป็นแลบที่ได้รางวัลนวัตกรรม ห้า ปีซ้อนแห่งเดียวในเมืองไทย แล้วก็ในเอเชียที่ที่เป็น research นะคะ ที่เป็นงานวิจัย Research and Development วิจัยและพัฒนา เป็น Service Innovation of the Year ตั้งแต่ปี หกสิบ จนกระทั่ง หกสิบห้า เป็นรางวัลที่ให้กับคนที่พัฒนานวัตกรรมใน Healthcare System ได้ เราพัฒนาวิจัยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในโลกนี้ได้สำเร็จคำว่านวัตกรรมจะใช้ได้ก็เมื่อสิ่งที่สร้างสรรค์นั้นมันไม่ซ้ำกับใครเลยบนโลกนี้แล้วมันพาณิชย์ได้ของอาจารย์เนี่ยพาณิชย์ได้มาตลอดสิบกว่าปีแล้วขายได้ทั่วโลกเลยเดี๋ยวจะมีมาจากอเมริกาสองซองอย่างเงี้ยเป็นต้น
คืออาจารย์ตรวจจากน้ำลายแห้งได้ด้วยนะคะเป็นนวัตกรรมของอาจารย์
ใช่ ของเราเป็นที่เดียวที่ไม่ต้องไปเอาชิ้นเนื้อออกมาไม่ต้องไปสะกิดอะไรออกมาเลยใช้น้ำลายเท่านั้นเพราะมันมีบทความวิจัยบอกว่าทุกวันเซลล์ที่ป่วยซึ่งก็คือเซลล์ที่ติดเชื้อมันจะหลุดมาในกระแสเลือดและทุกวันเซลล์ที่หลุดในกระแสเลือดเนี่ยมันก็จะรั่วเข้าไปในน้ำลายแล้วก็เอา
เพราะฉะนั้นเราตรวจน้ำลายมันก็เลยจะเจอ
ใช่แค่เอาน้ำลายหยดลงบน cotton pad แล้วก็ใส่ซองซิปแล้วก็ส่งให้เราเท่านั้นเองไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้อง
เจาะเลือด
เจาะเลือดเป็นคนป่วยที่สมองเป็นคนป่วยที่ตับอ่อน
ขั้วปอด
ก็ไม่ต้องใช้ชิ้นเนื้อเราตรวจแบบนี้ได้แล้วก็คนที่ยังไม่ป่วยก็ตรวจได้เพราะใช้แค่น้ำลายค่ะ
ใครที่ยังไม่ป่วยก็สามารถตรวจดูได้ว่าเราจะเป็นอะไร
ค่ะ ใช่เราจะเป็นอะไรเพราะว่าของเรามันเป็นระดับเฟมโตมันเห็นหมดเห็นละเอียดนะคะ
เรา ค่ะ
การที่มีซากของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยแทรกเข้ามาใน DNA มนุษย์เข้ามาในจีโนมมนุษย์เนี่ยจะเป็นคำตอบที่เคยมีการถามกันว่าลองโควิดเกิดจากอะไร หรือว่า chronic long COVID เกิดจากอะไร ลองโควิดเป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า พอหายป่วยแล้วก็จะมีอาการบางอย่างต่อเนื่องไม่หายสักที สอง เดือน สาม เดือน หก เดือนอะไรเงี้ยคนอาจจะยาวเป็นปี อาจจะมีผลกระทบไปถึงเรื้อรังไปเลยเป็น chronic long COVID ซึ่งสำหรับเราเนี่ยเราสนใจเรื่องมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนะคะ chronic ก็คือเรื้อรังมะเร็งมันคือเรื้อรัง ก็เลยจะพูดถึงลองโควิดมีการพบว่าผู้ป่วยที่หายป่วยแล้วจากโควิด สิบเก้า จะมีอาการ post covid เขาก็เก็บสถิติตรงนี้กันว่ามีคนป่วยสักกี่คนที่หายป่วยแล้วก็มีภาวะลองโควิด ที่หนึ่งก็ศึกษาเรื่องลองโควิดเป็นที่ในอเมริกาเป็นทหารผ่านศึกเขาเก็บข้อมูลในทหารผ่านศึกเนี่ย สองแสนสี่หมื่น นายที่ป่วยเป็นโควิดมีกี่คนมีภาวะเข้าเกณฑ์ว่าเป็นลองโควิดเขาพบว่าใน สองแสนสี่หมื่น นายเนี่ยทุกสิบคนเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งคนที่มีภาวะลองโควิดติดโควิดปั๊บมันกระทบต่อทุกอวัยวะในร่างกายหมดเลย รูปนี้ก็ตีพิมพ์จากวิจัยวารสารเนเจอร์เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกว่าผลกระทบของโควิด สิบเก้า หลังจากหายแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่ออวัยวะอะไรบ้าง ให้เห็นเลยว่าทุกอวัยวะเลย ก็คือเป็นหัวใจเลือดแข็งตัวได้ง่ายไตหรือว่าเป็นลำไส้ข้อเสื่อมโรคกระเพาะนะสมอง mental health เกิดความจำเสื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเจอในคนที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า เนี่ยคือผลกระทบจากโควิด อันนี้ก็เป็นข้อมูลของอ่าที่เกี่ยวกับกับลองโควิด การที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดผลกระทบระยะยาว อวัยวะเสื่อมสภาพเสียหายเข้ากับรูปเมื่อกี้เลยนะคะ อาการอักเสบทั้งหัวใจไตผิวหนังสมองอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีเรื่องของ
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นด้วย ต่อจากนี้ก็เป็น ซี ดี ซี พูดแบบเดียวกันเลยพูดเหมือนเมโยคลินิกเมื่อกี้เลยลองโควิดหรือว่า post covid หายแล้วเนี่ยคนพวกนี้จะมีอะไรก็คือออร์แกนต่างๆเนี่ยมันเสื่อมหมดอ่ะมันถูกเอฟเฟกต์หมด แล้วก็มี autoimmune condition ทั้ง heart ทั้ง lung ทั้ง kidney ทั้ง skin ทั้ง brain แล้วก็มีเรื่องของ immune autoimmune ก็คือแพ้ภูมิตัวเอง ภูมิคุ้มกันของตัวเราเอง มันทำร้ายตัวเรา มันจำตัวเราไม่ได้ ปกติภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันจะไม่ทำอะไรเรา
อืม
ทีนี้เหตุผลหรือคำอธิบายพวกนี้คืออะไรทำให้เป็นลองโควิดทำให้อวัยวะเสื่อมเป็น autoimmune หรือว่ามะเร็งหรือเป็นมะเร็งที่หายแล้วแล้วเป็นกลับซ้ำมันเกิดจากอะไร ไม่มีใครตอบได้เลย ก็ก็มีคนพยายามที่จะทำการทดลองเพื่อจะพยายามอธิบาย ถ้าพูดตาม paper เนี่ยมันจะยากมาก ก็เอาเป็นว่าบทความเนี่ยอธิบายเป็นหลักฐานว่าไวรัสตัวนี้สามารถแทรกเข้าในจีโนมมนุษย์ได้
ค่ะ
มันฝังตัวเข้าไปในจีโนมมนุษย์ โดยใช้คำคำหนึ่งว่ามี reverse transcription เกิดขึ้น เปลี่ยน อาร์ เอ็น เอ ให้เป็น DNA แล้วก็แทรกเข้าไปในจีโนมของมนุษย์ได้ฮะแต่รายละเอียดเนี่ยถ้าไม่ใช่นักไวรัสก็ฟังแค่นี้ก็พอ
อืม งงมากค่ะตอนนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยเอามาเป็นหลักฐานว่านี่ไงนี่ไงที่มันแทรกจีโนมมนุษย์ได้แปลว่ามันอาจจะทำให้เกิดลองโควิดจากการที่มันแทรกจีโนมมนุษย์อาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้
ค่ะ
paper ที่สองการทดลองของเขาก็คือเอาวัคซีนของไฟเซอร์ใส่เข้าไปในเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงอันนี้เป็นเซลล์มะเร็งตับไอเซลล์มนุษย์เพาะเลี้ยงอันนี้ที่เลี้ยงในจานทดลองเขาก็จะใส่วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไฟเซอร์เข้าไปเอาให้น่าตื่นเต้น เลยว่าเกิดอะไรขึ้น หก ชั่วโมงหลังจากนั้นเขาพบว่า อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยมันสามารถถูกเปลี่ยนให้เป็น DNA แล้วก็แทรกเข้าไปใน DNA มนุษย์ได้ในเวลาเพียง หก ชั่วโมงทำให้อาจารย์คล้ายดีใจว่ามีพวกละที่จะอธิบายว่าทำไมเราถึงคิดว่าไวรัสตัวนี้มันจะสามารถแทรกตัวไปอยู่ในจีโนมมนุษย์ แล้วทำให้เป็นมะเร็ง ตอนนี้เรามาดูว่าแลบเราเป็นยังไงอ่าผลการวิเคราะห์ใน Femto Lab เราเห็นโดยบังเอิญ เราเห็น ซาร์คอฟทู ไวรัสโควิด แทรกอยู่ในจีโนมของผู้ป่วยมะเร็งที่เราตรวจเขาเป็นมะเร็งอื่นค่ะ แต่ว่าเขากำลังสงสัยว่าทำไม marker มะเร็งปอดเขาเป็น positive สาม marker แล้วตรงกันจากสอง lab confirm ยืนยันนี่คือ Data เขาชัดๆเลยว่าอันนี้คือ ซาร์คอฟทู ซาร์คอฟทู คือไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ แทรกอยู่ในจีโนมเขาแทรกอยู่ใน DNA เขาแทรกอยู่ใน พี ห้าสาม ทั้งหมดแต่ว่าคนละที่ สาม ชิ้น แล้วเราไม่ได้การทำการทดลองแค่หนเดียวทางดรสิทธิชัยทำ repeat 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 ผลออกมาเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็เจอรายที่สองเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันตรวจเมื่อต้นปี สองสิบเอ็ด แต่ว่ารายแรกตรวจปลายปี สองสิบแล้วก็เจอ
สองศูนย์
insertion เจอการแทรกการฝังตัวของไวรัสโควิด สิบเก้า ใน DNA ของผู้ป่วยเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มเอะใจเริ่มกังวลใจแล้ว แล้วก็มารายที่สามเป็นมะเร็งลำไส้ รักษาด้วยธรรมชาติบำบัดใช้อาหารเสริมดูแลทั้งหมด จนกระทั่งมะเร็งลำไส้หายค่ามะเร็งต่างๆไม่มีเลย แล้วส่ง Data มาให้อาจารย์ดู ซึ่งเราก็คิดว่าอันนี้จะเป็นเคสที่เราควรจะเห็นการติดเชื้อน้อยที่สุดกราฟซ้อนน้อยที่สุด
เพราะว่าเขาหายแล้ว
เพราะว่าเขาหายเขาหายแล้ว แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยตกใจติดเชื้อเยอะมาก แล้วก็ยังติดเชื้อซาร์คอฟทูด้วย สิ่งที่เราเสนอไปก็คือว่าให้ไปเช็คที่โรงพยาบาลว่าค่ามะเร็งเป็นยังไง เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเช็ค PET scan เลย พอเช็ค PET scan เจอชิ้นเนื้อชิ้นมะเร็งชิ้นหนึ่งอะอยู่ที่ปอด นั่นหมายความว่าจากมะเร็งลำไส้ที่คิดว่าหายมันไม่ได้หายมันไปที่ปอด ซึ่งมันตรงกับ Data เรา เพราะว่า Data เราเนี่ยเราเห็น ซาร์คอฟทู อย่างเงี้ยแล้วเราเห็นเชื้อเยอะเลยค่ะ เพราะว่า Data เราบอกแล้วว่าเขาไม่หาย ถ้าถ้าเขาบอกว่าหายเนี่ยแปลว่ามันไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหนแล้วก็เจอ DNA ไม่เคยหลอกใคร พอคนเนี้ยไปต่างประเทศจำเป็นต้องฉีดวัคซีน ไม่แน่ใจว่าเป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ ฉีดเข็มที่หนึ่งก็เริ่มแย่ละ เข็มที่สองฉีดได้สิบวันก็เสียชีวิต
เสียชีวิตเลยเหรอคะ
เสียชีวิตเลย หลังจากสามเคสแรกนั้นแล้ว แล้วเราก็ตรวจไปจนกระทั่งถ้ามีต้องเห็น ถ้า DNA ของคนไหนก็ตามที่มีไวรัสเราต้องมองเห็น แต่ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าไม่มีจริงๆ สะอาดจริงๆเนี่ยคือคือที่เราทำ
แล้วอาจารย์เห็นเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ สิบ คนเจอ สอง คนเศษ ไอ้ลองโควิด ถ้าเป็นที่ทหารอเมริกันผ่านศึกอันนั้น สองแสนสี่หมื่น นายเขาเจอ หนึ่งในสิบ ใช่ไหมคะ เราไม่ได้ดูลองโควิดอะไรแบบนั้น แต่เราดูว่าใครที่มีชิ้นไวรัสแทรกอยู่ สิบ คนเจอ สอง คนเศษ หมายความว่าคนพวกนี้เสี่ยงต่อการที่จะเป็นนู่นนี่นั่น ที่สำคัญที่สุดคือมะเร็ง และก็ autoimmune เกี่ยวข้องแน่ๆ
ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ภูมิคุ้มกันของตัวเองทำลายตัวเอง ทีนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ล่าสุดของเรา สามสี่ เคส ตัดเอาเฉพาะตรงไวรัสมานำเสนอ อย่างเคสเนี้ยยังไม่ป่วย เราเจอชิ้นของไวรัสก่อโควิด สิบเก้า คือ ซาร์คอฟทู เนี่ย สามชิ้นอยู่ใน ดี เอ็น เอ เขาอยู่ในจีโนมเขา ท่านนี้เรายังเห็นไวรัสอีกตัวหนึ่งคือ Epstein-Barr ไวรัส ตัวนี้ก็เป็นตัวร้ายมาก ทำให้เป็นมะเร็งโพรงจมูก ทำให้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางอย่าง เกี่ยวกับสมองด้วย คนนี้ก็คืออาจอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับอัลไซเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันยังอยู่กับเราเนี่ยเราก็จะไม่มีวันหายป่วย อันนี้เป็นเคสต่างประเทศที่เราเสนอไวรัสครบทั้งสามตัวที่เราเจอ Breast cancer with brain metastasis หมายความว่ามะเร็งเต้านมของเขาเนี่ยลามไปที่สมองละ เราเจอชิ้นไวรัสโควิด สิบเก้า ชิ้นหนึ่ง เราเจอไวรัสอีกตัวหนึ่งจะเจอในคนที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ immunocompromise พวกนั้น แล้วก็ตอนแรกเขาบอกว่ามันไม่ก่อโรค แต่ตอนนี้เขาเชื่อว่ามันก่อโรคในมนุษย์ละกำลังอยู่ในระหว่างทำวิจัยกัน แล้วก็ที่เราไม่คาดคิดก็คือว่าเราเจอ monkeypox ด้วยฝีดาษลิงใน ดี เอ็น เอ ของเขา
ฝีดาษลิงก็เป็นไวรัสใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นไวรัสเขาเป็นผู้ป่วยที่ยังต้องไปให้เคมีบำบัดที่โรงพยาบาล ซึ่งอาจจะติดมาจากโรงพยาบาลเราเรียก nosocomial infection การทำหัตถการที่โรงพยาบาลแล้วทำให้เกิดการติดเชื้อ
เขาบอกว่าถ้าเกิดติดเชื้อในโรงพยาบาลมันจะยิ่งแข็งแรงกว่าติดเชื้อทั่วไปถูกไหมคะ
ใช่รักษายากมาก จะแนะนำให้ใช้สารสกัดเลย เพราะว่ามันดื้อยาหมดแล้วถ้ามาจากโรงพยาบาลเนี่ยมันจะดื้อยา
อืม
ล่าสุดเป็น breast cancer เจอไวรัส ซาร์คอฟทู คือไวรัสก่อโควิด สอง ชิ้นอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผู้ป่วยท่านนี้ แล้วก็มีเฮปาไตติสซีด้วย มันทำให้เกิดมะเร็งตับ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาเป็นพาหะไวรัสซีเขาไม่บอกเราเลย เราก็ทำงานอย่างเสี่ยงมากเลย แล้วก็เราเจอไวรัสซีเราเลยถามว่าเป็นไวรัสซีหรือเปล่า เขาบอกเขาเป็นพาหะ เราก็เลยบอกให้ไปตรวจเลยว่าเฮปซีตัวจริงยังอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ให้หมอรักษาเลยนะ มีโอกาสรักษาหายได้ แต่ถ้าทิ้งเอาไว้มะเร็งเต้านมไม่หายค่ะ มันก็จะวนอยู่อย่างนั้น สมมุติว่าเชื้อในร่างกายเรามี A ถึง Z แต่ว่าเข้าเซลล์เรา A B C C นี่
สมมติเข้าเซลล์เราสามตัว A B C
เข้า เซลล์เราสามตัว A A A B C สามตัวนี้ก็ต้องกำจัด A B C ที่อยู่ในร่างกายก็ต้องกำจัด B ถึง Z ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเขา และในกรณีที่เป็นผู้ป่วยมะเร็ง Inner Heal ก็เน้นการดูแลแบบผสมผสาน หรือ Integrated Medicine อะไรก็ว่าไป ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเฉพาะของที่นี่นะคะ ที่อื่นยังไม่มีก็คือว่ามีสารสกัดสมุนไพรที่ผสมอยู่กับ Antisense อาร์ เอ็น เอ Antisense อาร์ เอ็น เอ ก็คือ อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นสายเดี่ยวเหมือน ดี เอ็น เอ แต่มันเป็นสายเส้นเดียว เป็นสายสั้นๆ พอเข้าไปในร่างกายมันจะวิ่งไปที่เซลล์มะเร็ง มันก็จะไปเกาะที่เซลล์ใช้ในการสังเคราะห์โปรตีน แล้วก็ไปบล็อกตรงนั้นทำให้เซลล์เนี่ยไม่มีโปรตีนจะใช้และเซลล์ก็จะตาย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีน จะต้องหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ เคนจิยามาโมโตะ Virology Journal ปี สองพันยี่สิบสอง เขาจะพูดเลยว่าบางทีเนี่ยวัคซีนอาจจะมี adverse effect วัคซีนทำให้เกิดผลในทางลบสำหรับคนบางคน แล้วก็ อันหนึ่งที่เขาเสนอก็คือว่าให้ลดการ boost ลง ยามาโมโตะเขียนจดหมายถึงบรรณาธิการ Virology Journal อ้างอิงบทความวิจัยของ Lancet ที่บอกว่าเมื่อตรวจคนที่เคยฉีดวัคซีนไป สอง เข็มกระตุ้นทิ้งไว้ แปด เดือน เทียบกับคนที่ไม่เคยฉีดเลย พบว่าคนที่ฉีด สอง เข็มกระตุ้นนั่นนะภูมิต่ำกว่าคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีน วัคซีนสำหรับบางคนอาจจะทำให้ภูมิต่ำภูมิตกพอภูมิตกจะทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ แล้วถ้าคนคนนั้นเป็นผู้ป่วยวิกฤต คนคนนั้นอาจจะเสียชีวิตเลย
เหมือนในเคสผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ที่ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะอาจารย์
อืม อ่า ใช่ สองเข็มปั๊บแล้วเสียชีวิตเลย อันนั้นก็ติดเชื้อเต็มไปหมดเลย
ก็เรามาสรุปก่อนปิดคลิปกันค่ะอาจารย์
ความจริงจากห้องทดลองของเรา คือเราเห็นไวรัสโควิด สิบเก้า แทรกอยู่ใน DNA ของมนุษย์ที่เราตรวจจริงๆ เพราะฉะนั้นไวรัสตัวนี้แทรกได้ที่เราเชื่อว่ามันแทรก เพราะว่าเราเห็นด้วยตาว่า DNA ของมันคือ อาร์ เอ็น เอ ของมันแทรกอยู่ใน DNA มนุษย์ที่เราตรวจ แปลว่ามันต้องทำให้เป็นมะเร็งได้ ถ้าสำหรับเรานะ มันต้องทำให้เป็นมะเร็งได้ และส่วนมันทำให้เป็นโรคอื่นๆ โรค เอ็น ซี ดี อื่นๆ น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะอัลไซเมอร์ก็เกิดจากการติดเชื้อได้
ก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากๆเนาะอาจารย์
อืมใช่
ยิ่งโดยเฉพาะไวรัสเนี่ยโหอาจารย์ก็ค้นพบเพิ่งจะแบบเนิ่นๆอืม
สดๆเลยค่ะ ปีกว่าและตอนนี้ก็มั่นใจว่าคนไหนที่ตรวจเจอคือใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไหนที่ตรวจไม่เจอก็คือไม่มีจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้สบายใจ
หมายถึงไวรัสใช่ไหมคะ
ใช่ หมายถึงไวรัสตัวนี้ มันจะยากกว่าแบคทีเรีย พยาธิรา ประมาณนี้นะ
วิวกับอาจารย์คล้ายอับซอนนะคะ ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเอกสารอ้างอิงทั้งห้ารายการนะคะ
เผื่อใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอ่านได้
<laughs>